สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก็ยังอยู่กันในเรื่องของชนาธิป สรงกระสินธ์อยู่เหมือนเดิมซึ่งสื่อญี่ปุ่นครับก็ได้ตัดเกรดของชนาธิป สรงกระสินธ์ในเกมที่คาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะคอนซาโดเลซัปโปโรไปห้าประตูต่อสองนะครับก็ได้ตัดเกรดผู้เล่นทุกคนเลยซึ่งคะแนนของผู้เล่นก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ถือว่าเยอะมากจะโดดไปเยอะเลยก็น่าจะเป็นยูโคบายาชินะครับที่เจ้าตัวยิงสองจ่ายหนึ่งและช่วยให้ฟอนตาเล่เอาชนะซัปโปโรไปห้าประตูต่อสองนะครับเป็นส่วนสำคัญเลยก็ว่าได้ ซึ่งสื่อญี่ปุ่นครับก็ได้ตัดเกรดคะแนนของชนาธิป สรงกระสินธ์อยู่ที่ หกจุดศูนย์ คะแนนนะครับโดยที่ให้ผลว่าการกลับมาครั้งแรกหลังจากอาการบาดเจ็บและพบกับทีมเก่าโค้ชโอนิกิยังให้เล่นปีกซ้ายซึ่งการเลี้ยงบอลของเขาเข้าไปในพื้นที่ของอีกฝ่ายได้ผลจริงๆนี่ก็เป็นเหตุผลที่สื่อญี่ปุ่นตัดเกรดให้กับชนาธิปอยู่ที่ หกจุดศูนย์ คะแนนนะครับ ส่วนกองกลางคู่แข่งคนอื่นๆของชนาธิปก็มีคะแนนอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะครับก็คือไดยะโทโนะสื่อญี่ปุ่นก็ตัดเกรดให้คะแนนอยู่ที่ หกจุดศูนย์ คะแนนส่วนยาสุโตะวากิซากะสื่อญี่ปุ่นก็ตัดเกรดให้อยู่ที่ หกจุดศูนย์ คะแนนเหมือนกันนะครับก็ถือว่าชนาธิปเล่นยังอยู่ในมาตรฐานของทีมอยู่ซึ่งคะแนน หกจุดศูนย์ ถือว่าน้อยนะครับอาจจะเห็นความโดดเด่นของชนาธิปน้อยนะครับในช่วงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังมาความโดดเด่นก็เริ่มเติมมาเรื่อยๆครับจนถูกเปลี่ยนตัวออกถ้าไม่เปลี่ยนตัวก็น่าจะฉายแววมากกว่านี้นะครับสำหรับชนาธิป เอาละครับเรามาดูสถิติของชนาธิปกันบ้างนะครับหลังลงช่วยฟอนตาเล่ถล่มทีมเก่าอย่างซัปโปโร ห้าสอง ซึ่งเจ้าตัวเป็นตัวจริง เจ็ดสิบสี่ นาทีโดยที่สถิติของเจ้าตัวก็มีการผ่านบอลทั้งหมด สามสิบห้า ครั้งนะครับผ่านบอลเข้าเป้า สามสิบ ครั้งจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้าย หนึ่ง ครั้งครอสบอล สอง ครั้งแท็กเกิลทั้งหมด หนึ่ง ครั้งและแท็กเกิลสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง บล็อกลูกยิง สาม ครั้ง แย่งบอลคืนสำเร็จ หนึ่ง ครั้งและก็ทำฟาวล์ สาม ครั้งส่วนการวิ่งนะครับชนาธิปวิ่งไประยะทางทั้งหมด แปดจุดสาม กิโลเมตรและการวิ่งสปรินต์ทั้งหมด สิบแปด ครั้งนะครับมากที่สุดในทีมก็บ่งบอกว่าเจ้าตัววิ่งเต็มที่ที่สุดแล้วครับกับการที่ลงสนาม เจ็ดสิบสี่ นาทีคือวิ่งไปไม่มีหยุดนะครับคือเคลื่อนที่ตลอดสำหรับชนาธิปแต่โดนผู้เล่นของซัปโปโรประกบแบบติดเลยครับตามติดเลย หนึ่งถึงสอง คนทำให้จังหวะพลิกบอลจังหวะอะไรมันเล่นยากนะครับพลิกไปก็โดนเตะหลายๆครั้ง และหลังเกมครับชนาธิปเองก็ได้ออกมาพูดถึงเกมนี้นะครับว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเราเสียประตูก่อนแต่ก็กลับมาชนะได้ มันมีความสุขของเกมฟุตบอลอยู่แล้วเพราะว่าทั้งสองทีมเป็นทีมที่เล่นเกมรุกและมีการ transition ไว้ทั้งสองทีม เจเองยังพูดถึงการที่ได้ลงสนามเจอเพื่อนเก่าอีกนะครับว่ารู้สึกเหมือนได้เจอเพื่อนๆในสนามและก็โดนเพื่อนเตะบางทีบอลตายเพื่อนก็เข้ามาคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนว่ายังมีความอบอุ่นอยู่เสมอพอตอนอยู่ซัปโปโรเป็นทีมแรกและเพื่อนทุกคนก็ยังอยู่ในทีมตอนนั้นก็ได้มาเจอรู้สึกดีใจมาก ชนาธิปก็พูดถึงเพื่อนเก่านะครับ และเจ้าตัวก็ยังพูดถึงในช่วงที่เรียกความฟิตก่อนที่จะมาลงเล่นนัดนี้นะครับโดยบอกว่า ตอนที่เรียกความฟิตไม่มีความสุขสักวัน คืออยากมาสนามเลย แบบรู้ว่ามาก็ไม่ได้เล่นลูกบอล บางทีก็เห็นแค่จักรยานแล้วก็ปั่น ไม่ได้ปั่นแบบชิวๆแต่ปั่นแบบเหนื่อยด้วย และบางทีก็วิ่งอย่างเดียวเลย มันรู้สึกแบบว่าเป็นนักฟุตบอลถ้าไม่เจ็บก็น่าจะดี แต่พอได้กลับมาลงเล่นก็มีความสุขในการฝึกซ้อมทุกวัน ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นกับการเล่นของทีม เริ่มรู้จังหวะของเพื่อนมากขึ้น และเพื่อนก็เริ่มรู้จังหวะของเรามากขึ้น ก็รู้สึกดีใจที่ตอนนี้มีความสุขกับการเล่นฟุตบอล นี่ก็เป็นคำพูดของชนาธิปนะครับที่ได้เปิดใจหลังเกม ที่เจ้าตัวเพิ่งหายเจ็บกลับมาเล่นให้กับทีมได้ คือหายไป แปดเก้า นัดนะครับ และนัดนี้ก็เป็นนัดแรกหลังจากที่หายจากการบาดเจ็บ ซึ่งสตาร์ทลงตัวจริงด้วยครับ แต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัด ทำให้ฟอร์มครึ่งแรกมีส่วนกับเกมน้อย ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของคาวาซากิฟรอนตาเล่จะเปิดบ้านทำศึกฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับรอบที่สามกับโตเกียวเวอร์ดี้ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หรือว่าอีกประมาณ สาม วันนะครับคาวาซากิก็จะลงเล่นฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับซึ่งแอดคิดว่าถ้าโอนิกิอยากให้ชนาธิปเรียกความฟิตก็น่าจะได้ลง แต่โอนิกิน่าจะไม่กล้าส่งชนาธิปนะครับ ก็ต้องดูกันในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ครับสำหรับชนาธิปสงกระสิน ส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ